โอ้ นี่เออ โอ้ได้เห็นพวกแกง
พอได้กินอยู่เนาะ
สวัสดีพี่น้อง เนี่ยเขียดมันนี่
อืม
เนี่ยเขียดว่าข้าวโพด
สบายดีอ้าว
อืมสบายดีเจ็บคอเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เสียงยังบ่ทันมีอยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดยังไงก็บ่
มื้อนี้ ลุงวี่เพิ่นจูบน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำเย็นหลาย
เพิ่นจูบน้ำอันเขาล่องมังกะโพดเพิ่นก็เลยมาหา เยื่อง อันเขียดเนาะสิเอาให้เอาเพิ่นเอาเมื่อให้แม่ย่าเนาะอยู่บ้าน
เราเป็นวินเดี๋ยวนี้เราก็อยากอยาก
โอ้
เจ้านี่เราก็อยากใกล้
โอ้
จะหามากิน
เราเศร้าแล้วบ่เป็นวิน
จะลังเข้าอยู่ยังเมื่อย
อ๋อ เพิ่นสิเอาข่าวจนพ่อบ่นี่ อันอันลุงวี่นะ
หาคำบ่
น้ำในสวนเพิ่นน่ะ
หาคำสิเนาะ
อ้าวสุดจักล่องเลยนี่ บ่เอา สุดจักล่องแล้วเจ้านะ
ยักหากันมันเริ่ม
โอ้ยพี่น้องไม่ได้เห็นมันเต้นดงแดงดงแดงอยู่เนาะ ลักกี้จะอยากขุบติลูก
โมลายโมลายไม่ถอยครับ
อืม เด่นนี่พี่น้อง
โมลายบ่คือ โมลายบ่คือมันยังเขียดจักเทื่อ
นี่มันเขียดน้อยแต่เก่านั้นเพิ่นจูว่าน้ำมาเขามากระโพดนี่เขียดออกหลายๆเลย บอกก็บอกไว้ว่าเยื่องได้เต็มของเลย เอาหอยเอาเลยเยื่องเอาเอง <laughs> เอาไว้ <laughs> นี่พี่น้องของเลย
เข้มของมาซั่นว่าซั่น
<laughs> ว่าเยื่องได้เต็มของแล้วหอยเอาแล้วก็เอาเองบ้านี้ เอ้าอีนายอันนี้ก็มาน้ำบ่นี่อีนายไล่นี่ เราจะมาหาเลาะเยื่องแล้วพี่น้อง
วัดตุ อะไรหน่อยอะไรหน่อยคือเขียดกบ
อืม
คือเขียดก่อนกบอย่างนั้นเต้นตามเอ้งเอ้ง
เราจะมาหมุนป่ากระโพดพี่น้องเอ้ยสูงสมหัวผมรีบหลีป่ากระโพดเลย
ถ้าลงเสือ
กระโพดลุงวี
ถ้าลงคือคนผ่านมาคือว่าผิดหวังต้องตาย
อ้าวเลย <laughs> สัน อ้าวนะลุงเสือสัน
บูแล้ว บูมันสิคาย
โมโหสิได้หมุนป่ากระโพดวะ
มันก็ค่ายอยู่บ่เนาะเลย
มันก็ต้องค่ายอะไร
ยังว่าคือเพื่อนอยู่กบบ่จัก
พวกแหละ นี่จ้ะ
จังได๋เออ
นี่ยัง
เพื่อเขียด
อุ้ยเพิ่นได้เขียดพี่น้องงมเอามาไว้
เพื่อนอยู่หยุดเลย
อืม
อืม เขียดก็เขียดถือคุยมันหลดงามที่พี่น้อง
อืม เขียดก็เขียดกินพุยมาไว้พอละ
แม่นบ่พี่น้อง ถือคุย อาจสิบ่ อาจสิมันชุ่มเนาะมันก็เลย มันก็เลยอ้วนที่ดีงาม
นี่เพิ่นได้อีกแล้วพี่น้องตอนนี้เขียดพระคำบอกนะเด้อ มันกำลังขึ้นมาจ้ะ
ป้านขี้ฝุ่นควันกุบอย่างเงี้ย
อืมเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบแข็งอีไล่น้อย บ่ลุง จูบจนอันแล้วเบิดบ่
นี่ ไปเลยสี่ห้าคำ
น้ำนั่นแหละ ปูจูบจนแล้วเบิดสวนมะกะโพดบ่จังยา อ๋อ ลุงวีเป็นกาเยื่องพี่น้องเอ้ย มื่นเศร้าต่อเพิ่น
มันบริค่ายบ่เคยบ่าวกับพวกเฮ้ย ต้องเอากรรไกรมานี่เป็นถอดไปเฮ้ยยังเขียน
เป็นแถวไปบ่
มาพี่ ยังมัน เอากรรไกรมานี่ไว้เพราะอะไรมันก้มเนี่ยเขียน
เฮาสิหาเลาะเบิ่งพี่น้อง คานไปแถวป่ากระโพดเขาบ่าวไว้ แต่ลุงวีเพิ่นอยู่คนละแถวกับเฮาเนาะ
คือบ่เห็นเลย
จากยังบ่เห็นเลยนี่
คือยังเหมือนเครียดเลย
เออเห็นแล้วไปเต้นไปแล้ว อู้เต้นไปซ้ำ
อืม
ลักกี้ไหล
พอถึงข้ามขักไหนตัวยัง
อืม
เริ่มมีทาง
อึ๊บนี่เด้พี่น้องเห็นแล้ว เขียดละ
เออสิ สิเขียนให้
มาทางพี่เด้อเอา
เขียนให้ว่าให้แม่ ไม่กินนะ
เห็นเขียดเห็นเขียดเอาไว้ มาไว้อ้าว
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
มาไว้เป็นไรหุบนึงกินได้พี่น้อง
ฮะ อืม
อืม
ต่อย่างต่ออย่างนี้ยังไปนะใช่
อืมแม่น
นี่ใช้บันได ใช้พอของเขา
พาพี่น้องมาหมุนปลามาโพดพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อไผคายกันเนาะ ห้าวนี่สิบ่ได้ย้อนนี่แหละ ย้อนคุณเธอดอกไม้
ย่างเลาะไปเลาะบ้านหลายเลยเถอะ
เนี่ยคุณเธอเนี่ยดอกไม้ย่างก่อนนี่แหละ
ดมไปก่อนดมไปก่อน
อืมนี่อันนี้ทั้งลักกี้แถวคนนะ ทั้งลักกี้ทั้งดอกไม้ทั้งลาย
เอาเอ็มพีสามมาเปิดต่อเป็นยังไง
แมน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 บอกคนโต ลืมว่าเบิด
นี่นะอันนี้เห็นเขียทุกคนก็ไหลโดดลงเบิด
ถือเขียนไว้กิน
ต่อเหรอ
มันได้พี่น้องต่อเอาเขียดพอละ นั่งซุ่มเพิ่น ซุ่มนางดอกไม้กับนางลายพี่น้องเอ้ยกับเท้าลักกี้เลย เห็นเขียนไหลลงเบิดจ้ะ
จักกันดิ ไม่ช้อนได้ยังอะไรไม่ไม่ยังวะ ไม่คิดกระจัดยังบินมาบอกเลย
อืม
เขียน
ต้องไปต่อเอาอยู่โคกแล้วมีกันเนาะ
มีบ่มีทางไหน
ไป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 ยางไปยางมากทั้งเสียเป็นคนเก่า
เรียกว่าอยู่ที่ข่าวทวิต
ฮะ
ที่ห้องมาทวิตมาทีนะ
ทั้งเสียเป็นคนเก่า ที่น้อยจังเลยเดี๋ยวนี้
มา
อืมฮะ
มาสิ
เอาคือบ่มาทางเก่า
เออคือเอาเข้าสิเข้า เรื่องหัวก็โคตรแก่ใช่ไหม
โอ้
ทั้งข่าวว่านั่นจริงยากพยากมากจริงยาก
เฮาสิเลาะไปก่อนพี่น้องบ้าน เห็นอีกแล้ว ว้ยลูกเอ้ย คุณเจ้าไหลข่อยแล้วสิได้ลูกย่างลูก ย่างดอกไม้ ว้ยไล่หน่อยก็มานำ ไปย่างลูกย่างไล่เอ้ย บ่น้ำเลยพี่น้องบ่ได้ไปนำบ่าวไว้นะ นำผู้ขา ตอนนี้เขาแยกทางกันกับลุงวี กับบ่าวไว้เนาะพี่น้อง อ้าว ก็เลยสินำเขาจะเอาเขาไปอีก
ยังบ่ทันหาอยู่ประมาณซำนี้แหละ
เห็นอยู่ตีบ่าวไว้แถวนี่
นะนะ
น่าไปเลยเต้นไปเลยพวก ลักกี้ไล่ท่านมาลูก โอ้ลักกี้ไล่นะ โอ้โห มือมือว่านไปขายมันโพดอยู่
นี่เขียนข้ามนี่นี่ยังไม่รู้
แฮะ
นี่
ขายมันก็โพดอยู่บ้านโน้นกุ้งเมื่อวาน
เห็นเยอะ
บอก
เช็ดเช็ด
เฮ็ดลายหน่อยเห็ดกระคักไม่ใช่ชี้ โอ้ ดีพี่น้องโอ้ยยยยยหัวจ้ะนะลูกนี่เห็นแล้วพี่น้อง
อืม
เอาเลยอ่ะ
ตัวบักใหญ่เลยเอเละอะ
เบิดแม่โชด เต็มโชด เมื่อขี่หายมอยหน่อยนี่เห็ดกัน คาคาหมอก่อน หมอมานี่นี่ นี่
ดมมึงไว้ดมมึง เอาเขียนข้ามล้อพี่น้องบ่ได้กบล้อ ไม่ใช่เอาใส่ดังฮะใส่ดังมือ
เฮ็ดเฮ็ด
ใต้ปะนี่เขียนข้ามใต้ปะนี่
เฮ็ด ลมหาแล้วกำลังพึกไปสั่น เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เจอแล้วสั่นเจอแล้วสั่นเฮ็ดทำไม
ใจใต้ปะนี่ใต้ปะนี่
อย่าเห็นน้ำเนาะน้ำลุ พึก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 เอากบหมานกบเด้อ นี่
พวกพวกของเอาเขียนข้าม เอาละแม่นี่
มามานี่
เขียวมันแหลมแต่นะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
มันแห่งคัดเขียวอยู่
โอ้เรียบร้อยหมอสิได้กินหมอแล้วบัด
อืม
หมอสิได้กินเขียแล้วบัด หมอสิมา
แถวนี้คือบ่เห็นมีหมา
เอาพักเอาไปขาย มี
ลือแต่ต้นมันบ่แถวนี้
จงไว้ตัดให้งัวสวย
โอ้
ได้ผู้ละเศร้าตัวสองคนคือสี่สิบสามคนคือหกสิบตัว
อืม
ใช่ใช่ อ้าจริงๆเลย หาเบิดนี่เบิดเดี๋ยวไปยัก นอนอย่างนี้ยังมา เออกินได้ก่อน
นี่จะได้ก็เอาแล้วพี่น้อง
อย่างนี้
หยามหยาม
อย่างนี้
เธอไล่หยาม อันนี้คือแม่นหมากกระโพดเก่าแล้วนี่เนาะ
ทางไล่หน่อยอย่างนี้
พักใหญ่เยอะ
คือว่าในเตรียมเลยนี่
อืม
มันได้จากลากเอา
มันเลยจังหลักเอาวะ
ในเขียดแล้วมันเขียดมาร้ายแล้วก็มัน
ลักเอาเด้อลุงวี่มากระโพด ตัวสูงๆนั่นก็จะเป็นพันธุ์ของปลาล่องเนาะ ซุ่มหนีบ่สมบูรณ์ซุ่มนี่น้อยๆ
นี่กินเหรอ
อืม
มึง ดังไพ่กินเขา เอาหมูที่กินโคตรเอา
อืม
ดังไพ่กินโคตร
ของอันไหนได้สาว ของมายานอะไรในพักแล้วบ่
เน็บแล้วแต่บ่ทันใหญ่เลย
เออซ้ำบ่ทางไหนจ้ะนะ
ประมาณส่ำนี้เลย
อ๋อ
ประมาณส่ำนี้
มันข้างกันลงลงมันหวยพวกว่าจะอะไรสิหน่อย
จ้ะ
อืมมันหนุ่มหัวเลย ก็ไปให้ลูกไปให้เจ้าเสือพ่อเนี่ยมันอยู่กับเจ้านะ มัน
มาพี่ลูกโอ้ย ไล่ลงมาได้บ่ลูก ลงมาลูกลงมาเลยไล่ไล่ลงมาแหลดแหลดลูก ไป ไปหาอะไรแน่
เห็นไหม อย่าไว้ตุ๊ก
<laughs> ผู้ได้ผู้ขี่อาเต้นไปผู้ได้ผู้ได้ เห็นบ่นะ อันเฮาสิอันนั้นเนาะพี่น้องยังเขียดเมื่อให้แม่ย่าเนาะเมื่อตอนแม่ย่า เอาป่องผมสิเมื่อมืออื่นเนาะ วันนี้เขาก็ลงมาหาเราอยู่หวยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงก่อนเนาะพี่น้องได้บ่ไล่กันเรื่องว่ากันอีกเทื่อนึง ขอจบคลิปลงเพียงสำนี้เนาะ ขอขอบใจทุกๆท่านที่ติดตาม ขอให้เฮงๆรวยๆสุขๆมันๆเบิดทุกท่านเด้อ อ่าของบ่าวไว้แบบนี้คือ
นี่เออ โอ้ได้เห็นพวกเอง
พอได้กินอยู่เนาะ นี่
ก็ได้ อะไรเงี้ย ต้องมาขำเลย
นี่พี่น้อง สรุปผลเนาะ ก็ได้ไรเตอพี่เนาะ
พอได้มุกอยู่ได้นี่
ได้กินอยู่เอามาตอดไม่หยาพี่น้องเอ้ย เอาไปที่เมื่อเมื่ออื่น ยังเขียนเอามาตอดไม่หยา
มา